สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นาพาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาหลังบ้านค่ะ ทุกคนหลังบ้านหลังฟาร์มเนาะพอดีเพื่อนบ้านมาบอกว่าจะตัดต้นข้าวโพดทิ้ง พี่นาอยากได้ต้นข้าวโพดให้แพะไหม พี่นาก็ไปจัดการตัดกันนะคะ ทุกคนเขาน่ารักมากๆเลยนะมาบอกหลายรอบแล้วพี่นาก็ไปตัดมาให้แพะโอ้โหแพะอร่อยอร่อยกันใหญ่เลย จ้ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ ต้นข้าวโพดอวบๆนะคะ แพะอร่อยแน่ค่ะวันนี้ อย่างที่พี่นาบอกค่ะ เพื่อนบ้านเขาจะรู้ว่าพี่นาเป็นคนที่รักสัตว์เลี้ยงมากๆเลยเลี้ยงอะไรสารพัดหมด เขาก็จะมาเรียกตลอดเลย ถ้ามีอะไรที่สัตว์เลี้ยงพอจะกินได้ นอกจากข้าวโพดแล้วนะวันนี้พี่นาก็จะเก็บผักบุ้งไปด้วยค่ะ ผักบุ้งเยอะมากเลยค่ะ ผักบุ้งนาอวบๆเนาะ ท้องทุ่งนาสวยๆ สูดหายใจเต็มปอดค่ะทุกคน มาได้อาหารให้สัตว์เลี้ยงแล้วยังได้ชมบรรยากาศด้วยนะคะ ผักบุ้งนาค่ะทุกคนยอดงามงามอวบๆทั้งนั้นเลยนี่ อือหือ นำไปแกงส้มก็อร่อยนะ นี่พี่นาเก็บใหญ่เลย พี่นาเป็นคนเก็บผักบุ้งเนาะ ให้คนสวนของพี่นาตัดต้นข้าวโพดนะคะ นี่อวบๆทั้งนั้นเลย โอ้โห เก็บเพลินค่ะ อันนี้เป็ดของพี่นาต้องชอบมากๆเลย กระต่ายก็ชอบเหมือนกันค่ะ ไป เราเก็บกันดีกว่า บ้านสวนฟาร์มก็อยู่ติดกันนี่เองนะคะ พอตัดได้พอประมาณก็นำไปให้เขากินเลยค่ะทุกคน เขารออยู่แล้วค่ะ เขารู้ว่าเราอ่ะมาหาอาหารให้เขานั่งรอกันอยู่แล้วนะแพะของพี่นา นี่ตัดเป็นกองๆแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็นำไปให้แพะเนาะ ผักบุ้งอวบๆทั้งนั้นเลย จะบอกว่าผักบุ้งแบบนี้นะ แกงส้มก็อร่อยนะทุกคน นี่ดูสิ ผักบุ้งนาเนี่ยดูที่ยอดสวยๆนะ เนี่ยแบบเนี้ยอร่อยนะ เขาจะได้รสชาติของเขาอะอร่อยอร่อย เยอะเลยค่ะ วันนี้พี่นาก็จะเก็บไว้เท่านี้นะ เอาไปให้เป็ดนะ ไปสับๆให้เป็ดนะ แล้วให้กระต่ายบ้างอะไรบ้าง ไปค่ะทุกคนพอแล้ว นี่ ผักบุ้งของเรา เยอะเลยนี่ เอ้ยได้เหงื่อค่ะ ได้ความสุข ได้บรรยากาศด้วยเนาะ ไป ไปเลี้ยงแพะเลี้ยงเป็ดกันดีกว่า กลับบ้านแล้ว สวยงาม ได้เหงื่อค่ะทุกคน <laughs> ลูกกินกันเลยของอร่อยอร่อย ของอร่อยลูก อืม อือหือ อันนี้คือข้าวโพดสดๆเลย มีฝักด้วยนะ อืมอันนี้ไม่ใช่ข้าวโพดหมักนะ อร่อยไหมลูก ทุกคน เพื่อนบ้านเขาปลูกข้าวโพดเนาะ เขาหักฝักไปแล้วมันก็เหลือฝักเล็กฝักน้อยนะเขาก็รู้ว่าเราอ่ะไปซื้อข้าวโพดหมักแบบเนี้ยให้แพะก็ถามแพะกินไหมบอกโอ้โหชอบมากเลยพี่ ขอบคุณมากๆเลย หลายรอบแล้วเนี่ยมาตาม นี่ฝักอวบอวบการอวบอวบหอมหอมค่ะทุกคนข้าวโพดนี่เป็นอะไรที่หอมมากนะ อร่อยไหมลูกโอ้โห เฉาก๊วยเองไม่รู้จะกินอันไหนเลยใช่ไหม เฮ้ย มันลานตาไปหมดใช่ไหมลูก ค่อยๆกินค่อยๆกิน อันนี้มันเป็นอ่ะเปลือกแห้ง เปลือกแบบว่ากำลังแบบว่า กำลังอร่อยแหละเออเหี่ยวนิดนึงนะพี่เขาก็ แบบว่าเขาออกจากฝักแล้วนะถามว่ากินไหมกินค่ะเนี่ยดูสิ อือหือ กินหมด มีอะไรที่แพ้ไม่กิน มีเหมือนกัน รู้ไหมอะไรแพ้ไม่กิน ใบน้อยหน่าค่ะ แล้วก็ต้นไม้ที่ใบไม้ที่มียางนะคะเราอย่ามาให้เขากินนะจำพวกบอนอะไรพวกนี้นะไม่ได้นะเขาคันนะทุกคน อร่อยไหมอะไมโลโอ้โหไมโลมีฝักด้วยนะ หน้าของไมโลมีฝักด้วยนะโอ้โห โอ้โหโอ้โหเอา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 กินไปลูก โอ้โหขนเป็นมันวับเลยนะคะ ข้าวโพดสดๆนะ สดจากต้น สดจากในไร่ โอ้โห มันมี วิตามินอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคน ถ้าพี่นามีที่กว้างๆพี่นาก็อยากจะปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดมาจ้องที่แจ้งๆใช่ไหมของพี่นามันร่มรื่นไปปลูกไม่ได้เรื่องนะคะทุกคนเนี่ย บางทีก็คิดเหมือนกันว่าอยากจะแบบทำโล่งๆปลูกข้าวโพดกินอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แต่ว่าเป็นคนที่รักต้นไม้ไงทำใจไม่ได้ ต้นไม้มันก็ให้ความร่มรื่นนะเนาะ แต่ว่าไม่ต้องปลูกค่ะ แถวนี้ก็จะมีชาวบ้านมาขายข้าวโพดต้มถุงละสิบบาทยี่สิบบาท โอ้โห น่ากินมากๆทุกคน อร่อยไหมลูกไมโล อร่อยไหมครับ ยายไม่ต้องถาม ม้วนเลยละทุกคน ม้วนม้วนม้วนเอาเลยดูดิ อือหือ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 อร่อยจัด กินไปลูกอร่อยก็กินไป มันก็จะสลับกันนะลูกนะ ฟางบ้างข้าวโพดหมักบ้าง ใบไม้สดบ้างอะไรประมาณนี้เนาะลูกเนาะ ก็เพื่อสุขภาพแหละ อือหืออร่อยจริงๆ ชุดเล็กค่ะทุกคนอยู่รวมกับชุดใหญ่ไม่ได้ ชุดใหญ่ก็จะหวงชุดเล็กก็กินไม่ค่อยจะทั่ว ก็ต้องแบ่งไว้ให้เขาอย่างนี้นะเออ โน่นไอ้พวกนั้นก็จะเป็นเหมือนก็แบบ ก็แบ่งกลุ่มกันนะแพ้พี่นา คาปูกับอ่าแม่กาแฟเนี่ยเขาจะถูกกัน อ่า ส่วนเฉาก๊วยก็จะอยู่คนเดียวเพราะเฉาก๊วยก็จะโดนรังแกเหมือนกัน นะไปแล้ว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 คาปูคาปูให้ให้ลูกเองกินมั่ง เฉาก๊วยนะคือลูกของคาปูนะคะส่วนสี่ตัวนี้ เขาจะ ถูกกันนะพวกเดียวกัน <laughs> เวลานอนก็จะนอนรวมกันนะเนี่ยอร่อยไหม อร่อยไหมมีเงิน มีเงินคือสีขาวนะคะส่วนมีทองก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็ตัวนี้ก็คือมีโชคไอ้ตัวนั้นมีลาภ มีเงินมีทองมีโชคมีลาภ ใครมาดูคลิปนี้ก็ขอให้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะจ้ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวนะชมบรรยากาศไปตัดข้าวโพดให้แพะนะคะ ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศบ้านๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่นาก็ได้เหงื่อเลยแหละ หอมข้าวโพดมากๆเลยเฉาก๊วยเป็นไง ฮะเฉาก๊วย เฉาก๊วย โอ้โหโอ้โห อร่อยมากเหรอลูก ข้าวโพดค่ะเปลือกข้าวโพด มีประโยชน์ต่อแพะมากๆเลยมีประโยชน์ต่อสัตว์เลี้ยงนะคะนี่เห็นไหมขนเป็นมันจ้ะกินเข้าไปลูกกินเข้าไป